สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมใครๆก็พูดถึงเรื่องวิตามินกันอยู่ตลอดเวลา แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับร่างกายของเรานักนะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ภายใน สาม นาทีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าร่างกายของเราเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลัง วิตามินก็เปรียบเสมือนช่างตัวจิ๋วที่คอยทำหน้าที่แตกต่างกันไป เพื่อซ่อมแซมและดูแลให้บ้านหลังนี้แข็งแรงและทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ถ้าขาดช่างคนใดคนหนึ่งไป บ้านก็อาจจะเริ่มมีปัญหาได้นะคะ วิตามินแต่ละชนิดก็มีหน้าที่สำคัญของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น วิตามิน A ก็เหมือนช่างดูแลหน้าต่างและสีทาบ้านค่ะ ช่วยให้ดวงตาของเรามองเห็นได้ชัดเจนในที่มืด และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สวยงามอีกด้วยนะคะ วิตามิน B กลุ่มนี้เปรียบเสมือนโรงไฟฟ้าของบ้านเลยค่ะ คอยเปลี่ยนอาหารที่เราทานเข้าไปให้เป็นพลังงาน ทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีแรง ไม่เหนื่อยง่าย วิตามินซี นี่คือหน่วยรักษาความปลอดภัยของบ้านค่ะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง คอยต่อสู้กับเชื้อโรค ไม่ให้เราเป็นหวัดได้ง่ายๆ แถมยังช่วยให้ผิวของเราเปล่งปลั่งสดใสด้วยนะคะ และวิตามินดีก็เหมือนกับโครงสร้างเสาหลักของบ้านเลยค่ะ ที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียม ไปสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง แล้วเราจะหาช่างตัวจิ๋วเหล่านี้ได้จากที่ไหน คำตอบที่ดีที่สุดก็คือ จากอาหารที่เราทานในทุกๆวันนี่แหละค่ะ การทานอาหารให้ครบห้าหมู่ โดยเฉพาะผักและผลไม้หลากสีสัน ก็เหมือนกับการจ้างทีมช่างที่เก่งที่สุด มาดูแลร่างกายของเราเลยค่ะ ส่วนใครที่กังวลว่าอาจจะได้รับวิตามินไม่เพียงพอ การทานวิตามินเสริมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือควรปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรก่อนเสมอนะคะ เพื่อให้เราได้รับในสิ่งที่ร่างกายต้องการจริง ๆ และปลอดภัยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าวิตามินเป็นสิ่งเล็กๆ ที่ส่งผลยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพของเรา การใส่ใจดูแลตัวเองให้ได้รับวิตามินอย่างเพียงพอ ก็คือการลงทุน เพื่อให้ร่างกายที่แข็งแรง สดใสและพร้อมสำหรับทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้อย่าลืมเติมสิ่งดีๆ ให้กับร่างกายกันนะคะ สวัสดีค่ะ